ไงพี่ อุ๊ย ขอบคุณค่ะ ความรักมีหลายรูปแบบค่ะ
ผู้หลักผู้ใหญ่มอบดอกไม้ให้
อุ๊ยอาจารย์ เพิ่งค้นพบตัวเองเหรอ
มันมีนะ โอ้นี่ตัวใหญ่
อุ๊ย ผู้ชายตักให้อ่ะ ทำไมพี่น่ารักจังเลยอ่ะ อุ๊ย ขอบคุณนะคะพี่
แน่นอนแน่นอนอยู่แล้ว
อุ๊ย หนูจะกินลงไหมเนี่ย หนูขอไปหนูขอไป
วันนี้ วันนี้กินฝรั่งไปแล้วไง
หนู <laughs> หนูขอไปมาร์กหน้านะ หนูขอไปมาร์กหน้านะ หนูไม่กินนะถ้วยนี้น่ะ หนูจะไปมาร์กหน้านะพี่ บ้า
วันนี้กินฝรั่งไปแล้ว
อืม ฝรั่งสวนเชียงใหม่มันอร่อยไงพี่ อุ๊ย ขอบคุณค่ะ <laughs> ค่ะ
ก็มอบกุหลาบช่อนี้ท่านผอนะครับ ร่วมกันมาห้าหกปี ไม่เคยผิดเคยพานกันสักครั้งเดียวนะครับ
อืม
ครับ
วันวาเลนไทน์ค่ะ วันแห่งความรักค่ะ
ขอบคุณใน
ความรักมีหลายรูปแบบค่ะ
ผู้หลักผู้ใหญ่มอบดอกไม้ให้
อุ๊ยอาจารย์ เพิ่งค้นพบตัวเองเหรอ
มันมีนะวันนี้จะนอนกับพอมั้ง
ขอบคุณครับ วันนี้จะไปนั่งกับพ่ออ
<laughs>
อันนั้น อันนั้น อันนั้น
อันไหนอันนั้นของใครครับโอ้นี่ตัวใหญ่
ชุดสาธิต
อืม
แบบเที่ยวหน่อยครับ
สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ นี่ อ๋อ เสียงเขาจุดพลุค่ะ นี่ค่ะ ท่านผอค่ะ โอ้ ของผอคือสวยงามใช่ค่ะนี่ อันนี้ค่ะ ชื่อ
ขอบคุณนะ
ค่ะ พี่เบิร์ดจัน มาชิมอันนี้ นะ อันเนี้ย
ไม่เอาเลยเอาเลยเอาเลยมันมีอยู่
ท่านรองค่ะ
มันมีอยู่พี่อยู่
ไหน
มันมีอยู่พี่อยู่ครับ
ได้ดาวดอก ขอบคุณมาก
ดิ
ดูแลจะบอสกัน
ดูแล
นี่ค่ะ หอยแมงภู่ค่ะทุกคน
ปีหน้าไม่ได้ดูแลเราเดี๋ยวนี้
ไปไหนโอ้เกษียณบ้าน้ำคือเก่าล่ะค่ะ มาน้ำคือเก่าหั่นล่ะ บ่ให้ไปใส่ ป้าดพี่น้องซ่อนอัน
จะได้อันนี้อยู่ที่ฉบับ
ไฮโซมันคือหนักแท้มา
รอบรอบน่าจะได้
อืม
เพื่อนจะมอบมันโล่เกษียณนะครับท่านบอกครับน่าจะรอบหน้านะครับ
อืม
รอบหน้าน่าจะเป็นรอบพิเศษแล้ว
อืม เบิ่ง
รอบเทอมหนึ่งนะครับ
อืม อืม
เขาไม่แจ้งมาเลย
ครับ
ประธานพวกสมมทอะไร ก็ไม่แจ้งมา
ไอ้หลบเดี๋ยวครับ
ใครจะมอบล่อนี่โรงเรียนต้องสนับสนุนนะแต่เรา
อืม
เขาไม่ได้ประสานอะไรเลย แสดงไม่ได้สนับสนุนอะไรเลย
สร้างภาพลงลูกเมียตัว
อืม
จะมาจากมากินกับผู้เสาวผู้สาวคนละ มากินกับลูกกับเมียคือ
อุ๊ย หนูไม่ตัดนะคลิปอะคำเนี้ย อาจารย์ เนี่ย
ชอบ คนรักครอบครัวใช่ไหม เอา อู้เนี่ยว่าเถ่าจะนั่งนั่นยมหัวเจ้าของ ไม่ได้
ของแท้เล่นปะ
รออยู่ค่ะ เห็นว่าก็ได้ นี่
ปลาออสนี่
ทอดมันกุ้ง
Family Man
เหรอคะ
ครับของแท้เลย
อืม อืม
ตัวจริงเสียงจริงนี่เนี่ยน้องจ่อม
Family Man เหรอคะ
ไม่มีครับ ไม่ใช่ผู้สาวครับ
เขามาขายเขามาขายดอกไม้ต้องหลายว่าบ่มีผู้สาวครับ ไอ้ คอยขออนุญาตเป็นผู้สาวเจ้าหนึ่งมือเร็วๆ
มีแต่น้องซ้าย
<laughs> ให้น้องซ้ายก็ได้น้องซ้ายผมยาว อาจารย์เห็นกล้องเราเงียบเลยนะคะ อาจารย์คะ เห็นกล้องเราเงียบเลยนะคะ อาจารย์คะ เห็นกล้องเราเงียบเลยนะคะ
โอ้ยอีนังนั่นมันมันยองหัวเขามาคักแท้น้องจอมว่า มันต้องยุมยุมยุมองสิแหละมันต้องนวดแห้งกันนวดหัว
บุ้ย
มันจิตประสาทมันนะ
<laughs>
ก็ดีจังน้อยก็
บอกนวดนะบอก คนเก่าบ่ครับคนเก่าก็ขึ้นหรือครับ
บ่
คนเก่าก็ขึ้นนี่แบบบ่ได้บ่
เราขึ้นไปก่อน
บ่ได้ตามกับ
เพราะว่าจะบ่นวดอยู่
บ่ได้ตามเป้าแล้วเนาะ
น้องมีนะบ่นวดให้น้อง
คือน้องมี
วันนี้ก็นวดเดี๋ยวสิ วันนี้ก็นวดเดี๋ยวสิ
ครับ ก็ไปรอผอนั่นแหละครับก็เลย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองจอมนั่นแหละมาจุดประเด็นไปหาผู้ชายมานวดให้นะ ผมก็เลยไป
หนูไม่ได้เน้นนวดค่ะ อืม
โอ้
อืม
ปลาคอใหญ่
แปะสะพี่น้อง อ้วนกับมันนี่แหละ อืม
ขออนุญาตนะคะ